เพราะอะไรแต่ตอนนี้เพราะอะไรพรรคเพื่อไทยถึงทำตัวไม่น่ารักกับพรรคประชาชนได้ขนาดนี้
อืม
นี่ตั้งคำถามนี้เหมือนเข้าข้างพรรคประชาชนนะเพราะ
คือเนื่อง
คือเขาจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกันแล้วนะ
คือวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการเมืองที่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะ
เออ
คือพรรคประชาชนเนี่ยคุณเท้งหัวหน้าพรรคนี่เขาเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยเมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาลก็วันนี้ก็เป็นพรรคฝ่ายค้าน
อืม
แต่ว่าใน เอ็ม โอ เอ นั่นเนี่ยนะครับหน้าที่ของพรรคประชาชนก็ต้อง สนับสนุนคุณอนุทินให้อยู่ครบสี่เดือน
อืม
เพราะเขาต้องการเรื่องประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญมิฉะนั้นไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานะของฝ่ายค้านก็มีหน้าที่จะต้องไปปกป้องรัฐบาลภายในกรอบสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนฝ่ายค้านอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ต้องมีภารกิจก็คือต้องล้มรัฐบาล
อืม
ตามรัฐธรรมนูญนะครับก็คือหมายความว่าเขาต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับเราเดินมาถึงจุดการเมืองที่ประหลาดแต่ผมบอกว่า อนุทินชาญวีรกูลนั้น การเจรจาที่ผมบอกว่าทำไมเขาไม่เลือกชัยเกษมเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกคุณอนุทินเนี่ย เพราะการเจรจาให้คนรักษาคำมั่นสัญญาต้องเลือกคนที่มีอนาคตนะ
อืมอืม
ส่วนคน
อืม
คนรอบสุดท้ายอย่าไปเที่ยวเจรจากับมันนะ
ฮะ
มันเบี้ยวนี่ไม่ว่าหลักการไหนก็ตามเนี่ยนะครับเบี้ยวได้
ถ้าเคยเบี้ยวก็ต้องเบี้ยวอีก
ค่ะ
เบี้ยวแล้วก็รอบสุดท้ายแล้ว
เขาอาจจะไม่เชื่อใจแล้วไง
นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ต้องเดิมพันในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ
ที่เมื่อวานที่เขานะครับพูดว่าทำงานไม่มีวันหยุด
อืม
ถ้ามีวันหยุดจะหายไปอีกสามสิบสองวัน
เออ
นะครับจะเหลือสามเดือนไม่
<laughs>
เออใช่
ครบ
เออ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 
เห็นไหม เพราะเสาร์อาทิตย์นี่นะครับ
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
เดือนหนึ่งมีแปดวันคูณสี่ก็สามสองใช่ไหม
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยนะครับถ้าเขามีเขามีวันหยุดเท่ากับจำนวนลำดับนายกของเขาเลยสามสิบสองวัน
เออ
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาหยุดเหลือสามเดือน